เอา
เอาหมด
ยกมือ
ตีกันที่เซเว่นวันไหน เฮ้ยวันนั้น ใครเป็นคนฟันใครเป็นคนฟัน
ไม่อย่างงี้มึงฟังกู มึงฟังกูนะมันมีทะเลาะกันที่เซเว่นและมีการทำร้ายร่างกายกันที่หน้าเซเว่น คืนวันเสาร์ กูยุติธรรมที่สุด ลูกผู้ชายคือลูกผู้ชายตีคือตีอยู่ในเหตุการณ์ก็คือบอก มึงได้ไปไหมเอาคนที่ทำมึงอย่ารับพวก
ผมไม่
เอาไอ้นี่ทำใช่ไหมไอ้นี่เป็นคนฟันใช่ป่ะ กูมีกล้องวงจรปิดมึงลุกขึ้นลุกขึ้น
มึงฟันใช่ไหม
ชี้อย่างเดียวชี้อย่างเดียว มึงใช้มีดเล่มนี้ฟัน
มึงฟันใช่ไหม
ไปหาแฟน ที่สะพานเขาหน้าโลหน้าเล่งว่าเขาเห็นเราเขาไล่ตามเราไง
ไอ้คนเจ็บอะนะ
แต่ก็ไล่ตามเราเราก็วิ่งวิ่งจนไปใกล้จะถึงห้องแล้วเขาไล่ตามเราเราก็มีแค่สองคนเองที่เขามาสี่คนสี่คนสี่ห้าคนเองเนี่ยเราก็วิ่งแล้วก็
อ๋อไปตามพวกกันมาใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเขาไล่ตามเรา
อ๋อเขาพูดไงเขาพวกเยอะก่อน
ใช่ครับ
พอเสร็จปุ๊บพวกเองก็เลยไปตามพวกมา
ใช่ครับ
พอไปตามพวกมาพอเสร็จปุ๊บมาเจออะไรเจอเขายืนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขายืนอยู่กี่คน
หน้าเซเว่นเขาไปซื้อของ
ยืนอยู่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวพวกเองก็เลยลงไปรุมเขาเลย
ไปทางเขาเป็นทางใหญ่ว่า
แล้วเขาบอกว่าไง
เขาโกหกไม่ใช่แล้วเขาให้โทรศัพท์ตายแล้วก็เขาวิ่งในเซเว่น
อ๋อแล้วใครเป็นคนฟันใครเป็นคนฟันยกมือ
ไม่ได้อะไรเลย
ใครเป็นคนฟันยกมือ
เขาไม่ฟัง
ใครเป็นคนฟันเองฟันเขาเหรอ แล้วใครเอาโทรศัพท์เข้าไป
คนต่างด้าวที่มาทำงานณช่วงนี้ที่อยู่ในเขต ของสำโรงเหนือและก็สมุทรปราการเนี่ยครับ กลุ่มที่มีความ รุนแรงก็คือกลุ่มวัยรุ่นแต่ว่าเข้าเมืองมาโดยถูกต้องตามกฎหมาย แต่เวลาเจอกันเนี่ยครับเวลาเจอกันเนี่ยก็ค่อนข้างจะ คอมเมนต์กัน อาจจะเหมือนเลียนแบบ วัยรุ่นเด็กช่าง นะครับคราวนี้ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยนะครับก็เคยมีแต่งกาย ใส่เสื้อช็อป แล้วก็มาทำร้ายร่างกายของ เด็กนักเรียนไทยนะครับตอนนั้นเราก็หลงทางไปนิดหนึ่งก็แต่ว่าก็สามารถจับกลุ่มได้แล้วก็เป็น แรงงานต่างด้าวเนี่ยแต่งกายเลียนแบบ เป็นนักศึกษาใส่เสื้อช็อป แล้วก็จากการสอบถามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่รังสิตพระราม 2บางนา แต่ว่ามาพักที่สำโรง ครับ ไม่ได้ทำงานในเขต
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ